ทำเขี้ยว
มัวไปทำอะไรมาตั้งนาน
ใช่เนี่ย ซ่อน
น่าจัดมากๆเลย
เนี่ยที่เนี้ยคู่นี้เลย
อ่าดูนะครับ ดูดูสภาพฟันนะครับของ
สว่างไปเหมือนกันนะเพราะว่าไฟส่องอยู่อาจจะมาอ่า
ดีเจแม็กนะครับ กัดฟัน
ใช่
ใช่ก็เลย
ยิ้มนะครับกัดฟันยิ้มนะกัดฟันเลยครับนะครับดูการกัดฟันของเขานะครับ
ใช่เวลาเวลาไฟส่องมันจะสว่าง
ก็ไม่สบกันนะครับ สบกันแปลกๆนะครับสบกันเป็นจุดๆนะครับ
ขี้เลมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันเขาจะสึกเป็นจุดๆนะครับผม
อือฮึ
สังเกตบริเวณฟันหน้านะครับแตกแล้วแตกอีกนะครับผม
อันนี้ฟิล์มเอ็กซเรย์ของแม็กเหรอคะ
ใช่แล้วมีฟันคุดที่เดียวโอเคเลย
เอาละอ่าอ้าปากนะครับสบายๆนะครับ
นี่เอาเข้าไปเลยแล้วก็สีเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรคะ
เจลยาวนะครับ อันนี้เราเอาจีเนตพิมพ์พิมพ์ปากนะครับ มันจะเป็นเครื่องมือเอาไว้ใช้บันทึกการสบฟันอของคนไข้นะครับผม
อืม
ยืดมากดูดิ
อืม
นะครับหย่อนๆไว้นะครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของแม็กกันดีกว่า
ดูความยื่นของฟันน้องแม็ก
ยื่นสุดๆ แต่ไม่เท่าไหร่หมอท็อปจัดได้ เอ้ยกลับไป
มัวแต่ไปเป็นดีเจเลยไม่ยอมมาจัดฟัน
อืม
จะเป็นดีเจจัดช่วงเพลงร้องเพลงเกี่ยวกับฟันด้วยนะครับ
มาช้าไปหน่อยนะเนี่ย
นี่ครับอ้าปากนะครับ
รอสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะหมอรอนานเท่าไหร่ถึงจะแข็ง
ไม่งั้นนะ
เชิญครับประมาณเอ่อเกือบเกือบนาทีครับ
แป๊บเดียว
นิดเดียวครับหย่อนๆไว้นะครับ ไม่ต้องอ้าปากกว้างสบายๆครับ
หน้าตาเหมือนเจ็บ
เชิญนะครับเจ็บครับเจ็บโอเค
ไม่เจ็บ
อ่าออกมา
เคี้ยวหมาก
เฮ้ยหลุด
หน่อย
ฝรั่งเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งค่ะ
ง่ายอ่ะ
อ่าโอเค
เออ หลุดง่ายอ่ะ
เอาเลยครับฟันล่างเลย
ของก้อยโยกนานจำได้
ของน้องก้อย
อืม ของก้อยโยกนานไอพิมพ์เนี่ย
ความกว้าง
อืม
กัดฟันไว้ก่อนก็ได้ครับ
จริงๆเคี้ยวน้องก็น่าดึง
ยังเจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
มาก หนึ่งสองสามสี่เขี้ยว เดี๋ยวเคี้ยวออกไปเรียนจะสวยมากเลย
เนี่ย ไม่แล้วก็ สบกันเป็นจุดๆด้วยเนี่ยเวลาเคี้ยวหันก็จะโดนกระแทกเป็นจุดๆจุดๆมันจะสึกมันจะแตกเลย
อืม นั่นดิ เดี๋ยวมันก็จะสึกจริงๆซี่ฟันน่ะสวยมาก ติดเครื่องมือแบบกำลังสวยเลย
ใช่ แต่มันเรียงมันเรียงไม่สวยแค่นั้นเอง
ใช่
ไม่ใช่วิเคราะห์อาจารย์ใหญ่กันนะครับ
เลยครับ สบายมากครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยคางตรงนี้จะยาวลงเพราะซี่เขี้ยวตรงนี้เรียงเข้าไปใช่ไหมรูปคางก็จะเพราะจมูกเด่นอยู่แล้ว
ไม่จะเปลี่ยนจากอาชีพดีเจเป็นดาราแทนละ
โอ้ย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยดีดนิ้วบล็อกเดียวแหละ
อ้าปาก
ดีกว่า
เดี๋ยวสบายๆครับ
อ่า ฟันล่างชะดะชะ
เป็นคนไข้ซะบ้าง เนาะ
ใช่
โอเคอันนี้ยกลิ้นจากเพดานนะครับ
แอมเสร็จแล้วเหรอ กำลังถ่ายวิดีโออยู่เลยดีเจแม็กแข่งขึ้นเลยนะแป๊ดเรดิโอ
แฟตเรดิโอ
ไม่ คนไข้อยากจะถ่ายเองนี่ของคนไข้ นี่ของดีเจจะเอาไปจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง
เขาจะทำ
จะไปออกรายการ
เขาจะทำคลิปคลิปของตัวเอง
เออเอาไปออกรายการ
คุย
อ่าแอมมี่เลยออกรายการอะเจ๊
ตลอดตลอด
แอบ
เจ็บเรียน
ให้เพื่อนเราติดด้วย
โอเค เสร็จแล้วครับอ้าปากครับหย่อนนะครับอันนิดเดียวพอโอเคไม่ต้องกว้างมากนะครับ กัดลงมานิดนึงสบายๆนะครับ สบายๆนะ
ดู
โอเคนะเรียบร้อยแล้วเจ็บไหมครับ
อืมครับ
เอาละเดี๋ยวลุกขึ้นบ้วนน้ำได้เลยครับในฟันล่างนะครับ
โอเค
วนเยอะๆแต่ครับ
อ่ะพี่พัดมาช่วงต่อ
เพราะ เพราะอย่างนี้ถ้าถอดแล้วดึงน่าจะสวยนะ
ต้องไปเทก่อนอืม
ขอดูที่พิมพ์เดี๋ยวขอไปเท ขอเวลาให้เทที่พิมพ์สักสิบห้านาที
วันนี้มาแค่พิมพ์ฟันอย่างเดียวเหรอคะพี่พัด
อืม
ติดเกียร์ช่องปาก
หรือปะ
ก็เดี๋ยว
ติดด้วยปะ
แล้ว
แต่ว่าต้องรอ
ติดแล้วเดี๋ยวรอที่พิมพ์แห้งแล้วก็จะได้ดูการสบฟัน
รอที่พิมพ์แข็งก่อนค่ะ ต้องไปเทเป็นปูนเอาปูนใส่เท
อ๋อ อ๋อจะทำวันนี้ทำวันนี้เลยเหรอ
อยาก
เร็วว่า
ก็
ของธรรมดาค่ะ
อืม
ฟันหล่อรอกันไม่ได้ครับ
รอกันไม่ได้เนาะมาทางนี้แวบนี่
ใช่แล้ว
ต้องดูกันต่อไปครับ
เดี๋ยวพี่เปื้อนยากถ่ายเปื้อนยาก
โอเคครับ
นี่มีเช็ดบริการนี่
ครับ ก็อย่าลืมครับมาทำฟันกันที่ศาลาแดงซอยหนึ่งครับ
ทันตกรรมนี่ค่ะ
ทันตกรรมนะครับ
อาจารย์แฮปปี้
เจอ